สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวมิร่าทุกท่านครับผม มิร่ากระบะป้ายเขียว l แปดสิบ นะครับ คันนี้กระบะแปลงนะครับ รถสีมุก ม่วงมุกชมพูนะครับทำสีใหม่นะครับ สังเกตสีนะครับ มันจะออกอมชมพูหน่อยๆนะครับ เพราะเราใส่มุกชมพูเข้าไปนะครับ เป็นม่วงมุกชมพูตามเล่มนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ ทำสีมาสวยงามนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กฟินหนึ่งขอบสิบสามนะครับ กว้าง ห้าจุดห้า นะครับ ล้อลายนี้หายากนะ รัดด้วยยาง หนึ่งหกห้า หกศูนย์ สิบสาม นะครับ เบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยเพิ่งเบิกเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออกเลย ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนเลยครับ ขยับหน้าขยับเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวนะครับ กระจกปรับข้างพับไฟฟ้านะครับ หลังคาสวยนะครับ เส้นสายสวยนะครับคันนี้ รถเก็บ สีเก็บผุมาแล้วนะครับทำให้หมดแล้ว <coughs> ไม่ต้องไปเสียเวลาทำใหม่ เพราะใช้เวลานานพอสมควรครับ ดูโดยรวมก่อนนะครับ ป้ายทะเบียนประมูลจังหวัดสุพรรณ <coughs> ผลรวมดีนะครับ ให้ไปด้วยเลย นะครับบอใบไม้หอหีบ สามเจ็ดเจ็ดสาม โอนที่ขนส่งสุพรรณนะครับ ให้ไปด้วยไม่ถอดนะครับ ยางใหม่ๆเลย อ่า พื้นกระบะขอบกระบะนะครับทำให้หมดแล้วนะครับ เป็นงานเป็นงานซีลเหมือนรถใหม่ป้ายแดงกระบะทั่วไปครับ ลองดู นะครับ อ่า โอเคนะครับ กระจกสวยนะครับ ไม่มีแตกร้าวฟิล์มยังใหม่อยู่ของให้ครูนะครับ ดูภายใน นะครับ ถ้ายังขายไม่ออกแผงข้างนี่เดี๋ยวผมจะไปเก็บภายในใหม่หมดเลย ถ้ายังขายไม่ออกนะ ทำไว้ใช้เองด้วยแล้วก็ขายด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะนี่ผมไม่ชอบเลย แต่นั่งสบายมาก แต่มันผมอยากได้เบาะเดิมๆมากกว่า นะครับ แต่นั่งสบายจริงๆนะครับ เบาะกว้างนะครับ ผมตัวใหญ่นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า หนัก เก้าสิบ กว่าตัวอ้วนนะครับ อ้วนใหญ่ นั่งสบาย ข้างหลังสวยนะครับ เจาะรูน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไว้ให้หมดนะครับ น้ำไม่มีรั่วไม่มีซึม เกียร์ออโต้ ไปดูเครื่องยนต์กัน ตัดเครื่องเลย ถ้าปาติดครบนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย เครื่องติดแล้วนะครับ สวยมาก เราจะเปิดฝาโปร่งใหม่ อ่าสักครู่นะครับ เครื่องเป็น เจ บี เจ แอล นะครับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบนะครับ เดินเบานิ่งมากนะครับ อ่าระบบแอร์ทำงานปกตินะครับ ไฟหน้ายังสวยนะ ใครถูกโฉลกกับสีม่วง ชอบสีม่วงมาเอาไปได้เลยครับคันนี้ทำสีก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว นะครับ ระบบเครื่องทำงานสมบูรณ์ครับ รถคันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ ใครสนใจมาลองขับได้ตลอดนะครับ เพราะว่าผมขับเองด้วยนะครับ ใช้งานเองด้วยแล้วก็ขายด้วยนะครับ คันนี้รถจอดอยู่จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอมหาราชนะครับ สวยนะครับ โอเคนะครับ สนใจดูรถได้ตลอดครับ ทำงานปกติหมดนะครับ ดูสวิตช์กระจกปรับพับไฟฟ้า นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ